ญาตเลย คุณจะเดินขออนุญาตใบขับขี่เนี่ยปัญหาในการทำงานนะนะของคุณนะแต่ว่าแต่ว่าในเรื่อง ในเรื่องทางกฎหมายมันก็มีแค่เนี้ยเพราะเขาถือว่าผู้เสพคือผู้ป่วย ณ ปัจจุบันนี้ ผู้เสพคือผู้ป่วยนำไปบำบัดรักษา เพราะผมทำโครงการในชุมชนยั่งยืนตอนนี้ทำอยู่ที่วัดพวงมาลัยเนี่ย ตอนนี้มียอดอยู่ร้อยคนที่ที่เข้าโครงการกับผม แต่แต่ถามว่าในส่วนเนี้ยมันเลิกได้ประมาณสิบคนแล้วนะ
อืม
ทำเล่นเหมือนกันตอนณตอนเนี้ย
เลิกได้
คือคือเราสร้างวิสัยทัศน์สร้างแนวความคิดให้เขาใหม่ ว่าเอ่อสังคมยอมรับเขา แต่เขาก็ต้องเลิกนะ
อืม
แต่ถ้าเขาไม่เลิกสังคมก็ไม่ยอมรับพอไม่ยอมรับปุ๊บเนี่ย ผลสะท้อนจะกลับมาหาตัวเขาเอง
ใครที่
ครับเป็นภาวะทางสังคมอีกทางหนึ่ง
ใครที่จะยอมรับหรือว่า
อืม
มอบก็ให้รีบแจ้งซะวันนี้
เขาไม่ได้เรียกผู้เสพ
ไม่มีโทษ
มาอยู่กับผม ผมจะเรียกผู้กล้า
เรียกตรงตรงนี้ไม่มีหรอก
อ่าใครที่
ผมจะเรียกผู้กล้า
ถ้ากระท่อมไม่รอด
ก็สามารถที่จะบอกได้บอกหมวดเขาได้ว่าวันนี้ใครที่กำลังอยู่
เออ เออ
แล้วอยากจะเข้าร่วมโครงการเพื่อบำบัด
อ๋อ มีอีกตัวหนึ่ง
อืม
ไอ้ที่เขาเรียกว่าโปรอะครับ
โปรเนี่ยมันผิด
ไอ้เขียวเหลืองอะไรของเขาอะอันเนี้ยผมไม่เคยนะ
มันผิดในเรื่อง โปรคือยาคลายเครียด
แล้วคนคนกินมีไหม มีโทษ
คนกินน่ะมี
มี
มี
กับกับทางกฎหมายไม่มีเหมือนกัน
ทางกฎหมายคือคนจำหน่ายผิด ต้องเภสัชเป็นคนออกจำหน่ายเท่านั้นเอง
เอาคนกินไม่มีเหมือนกัน
คุณไปซื้อของเนี่ย ต้องมีใบแพทย์สั่งถึงจะซื้อได้
อืม
ยาตัวนี้คือยาคลายเครียด
อ๋อ
หรือ
แต่ใครเครียดเหมือนคนคนเป็นโรคจิตใช่ไหม
คุณ ถูกต้อง
คนบ้าใช่ไหมคนบ้า
เนี่ยยาคนบ้าล่ะ
อ๋อ
เออ เราอยากจะบ้าแบบเขาไหมล่ะ เออ เออ กินยาคลายเครียดผสมฮอน ผสมผสมแฮกผสมอะไรของมันเนี่ยเห็นแล้ว
อืม
โปรแล้วก็โค้กขวดหนึ่งวันนั้นน่ะจับตรงเนี้ย ไอ้ที่เจอแม่งนั่งอยู่เนี้ย
อืม
เชื่องเชื่องเลยใช่ไหมครับ
คือชนคนตาย
อาการนี่เชื่องเชื่องไปเลย
ไม่ไม่ค่อยมีความรับรู้รับสึก
อ๋อ
อืม
อืม
คล้ายๆแล้ว
แต่แต่อันนี้ไม่ใช่อีก
นะ
รู้สึกชิบหาย
รู้สึกคิดว่า
เพราะเราไม่มี
เออ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขี่ก่อนไหม
อ่ะ
เออครับ
โอเคเบื้องต้นเดี๋ยวไปฉี่คน
เบื้องต้นก่อน
ฉี่แล้วก็ดื่มคนละแก้วรสชาติของแต่ละคนเป็น
อันนี้คือตรวจตรวจเองใช่ไหม
อย่าตรวจเองเวลาผมบอกให้เออผมได้อยู่แล้ววิดึงไม่ออกแล้วครับ กี่คนเนี่ยเอาไป
อันนี้ถ้าถ้าเราไปเจอตรวจฉี่กลางทางเนี่ย เราสามารถยินยอมให้เขาตรวจได้ไหมหรือไม่ไม่ตรวจได้ไหม
ก็ ก็ มันมีถ้าไม่ให้ตรวจ
ถ้าข้อกฎตามกฎหมายเนี่ย